สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอน พบผมบ่าวต่าเมืองสกลเช่นเคยนะครับ วันนี้บ่าวต่าจะมาพูดถึงปุ๋ยสูตร 21-0-0 นะครับ หรือแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับผม กับผมก็จะมาพูดถึงปุ๋ยยูเรียนะครับ หรือ 46-0-0 นะครับผม สักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องปุ๋ยสูตร 21-0-0 หรือแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับ ผมจะมาเกริ่นก่อนนะครับว่าธาตุอาหารนะครับ ที่พืชต้องการนะครับ มีธาตุอีหยังแน่นะครับ จะมีธาตุหลักนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมนะครับผม ในกลุ่มธาตุอาหารรองก็จะประกอบไปด้วยแคลเซียม แมกนีเซียม และกำมะถันนะครับ แล้วก็ในกลุ่มของจุลธาตุหรือธาตุอาหารเสริมก็จะประกอบไปด้วยเหล็ก สังกะสี ทองแดง แมงกานีส โมลิบดีนัม โบรอน และคลอรีนนะครับผม ธาตุทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ พืชจะขาดธาตุตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้นะครับ เพราะระบบการทำงานของพืชหรือการเจริญเติบโตจะผิดปกติไปเลยนะครับผม เอาครับ ทีนี้มาเว้าถึงสูตร 21-0-0 นะครับ เป็นหยังบ่าวต่าจึงเลือกใช้สูตร 21-0-0 นะครับ แทนที่จะใช้ 46-0-0 หรือยูเรียนะครับ ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟต 21-0-0 นะครับ เป็นปุ๋ยที่ละลายช้านะครับผม เหมาะสำหรับที่เราจะใส่ปาล์มนะครับผม บ่ว่าจะเป็นปาล์มเล็ก ปาล์มใหญ่ หรือปาล์มให้ผลผลิตแล้วนะครับผม ก็สามารถใส่ได้เนาะ และก็ปุ๋ย 21-0-0 นี่ก็จะมีธาตุอีกตัวหนึ่งเป็นธาตุรองนะครับ บวกมา 24% นะครับ นั่นก็คือธาตุกำมะถันหรือ S นะครับผม ธาตุกำมะถันนี่ก็เป็นธาตุที่พืชต้องการนะครับ ต้องการรองลงมาจากธาตุอาหารหลักนะครับผม ธาตุกำมะถันนี่มันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงประโยชน์ของมันนะครับ ธาตุกำมะถันนะครับ เป็นองค์ประกอบนะครับของกรดอะมิโน วิตามิน โปรตีนนะครับผม และก็ยังสิไปซ่อยในการสร้างคลอโรฟิลล์นะครับผม คลอโรฟิลล์คืออะไรครับ คลอโรฟิลล์ก็คือทำให้ต้นหรือใบของเรานี่เขียวนะครับ หรือการสร้างใบสีเขียวให้เขียวทนเขียวนานนั่นเองนะครับผม และก็ยังจะไปซ่อยเพิ่มการ การเจริญเติบโตของระบบรากและก็เมล็ดของพืชนะครับผม และก็ช่วยให้พืชของเฮานี่ ปาล์มของเฮานี่ครับ แข็งแรงนะครับ ทนทานต่ออากาศหนาวเย็นได้นะครับผม สำหรับพื้นที่ทางภาคอีสานเฮานี่ เวลาเข้าหน้าหนาวก็หนาวแฮงนะครับ พืชจะบ่ค่อยโตนะครับ ช่วงหน้าหนาวนี่ เพราะว่าอุณหภูมิบ่เหมาะสมนะครับ ในการเจริญเติบโตนะครับ ซึ่งถ้าได้รับธาตุอันกำมะถันเข้าไปนี่ก็จะช่วยให้ทนแล้งทนหนาวได้นะครับผม สำหรับปุ๋ยยูเรียนะครับ จะมาเว้าถึงนิดหน่อยนะครับ ปุ๋ยยูเรียนี่ มันก็เอิ้นว่าเป็นปุ๋ยที่ความเข้มข้นสูงนะครับ และก็ปลดปล่อยได้ไวนะครับ ปลดปล่อยธาตุได้ไวนะครับ พืชเอานำไปใช้บ่ทันนะครับผม มันจะเกิดการสูญเสียเสียมากกว่านะครับ ระเหยไปกับอากาศนะครับ ไปกับน้ำในเวลาฝนตกนะครับผม มันละลายเร็วแล้วก็ปลดปล่อยไว พืชคือสิปาล์มนี่ครับ ก็ดูดกินบ่ทันนะครับ ให้เกิดความสูญเสียมากกว่าที่จะนำไปใช้นะครับผม และก็เรื่องราคานะครับ สูตร 21-0-0 นะครับ ราคาต่อ 50 กิโลกรัมหรือ 1 กระสอบนะครับ ตกอยู่ประมาณ 550 ถึง 600 นะครับ ต่อกระสอบ ส่วนยูเรียนะครับ จะตกอยู่ประมาณ 850 ถึง 900 บาทต่อ 50 กิโลกรัมหรือ 1 กระสอบนะครับผม บ่าวต่าก็นำสาระเด็ดๆ โดนๆ นะครับ มาฝากเกษตรกรประมาณนี้นะครับผม กับเรื่องปุ๋ย 21-0-0 และก็ 46-0-0 นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆ โดนๆ จากทางช่องเกษตรอีสานออนซอนนะครับผม พบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ